หมายในกายมีนรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ดอกไม้ยังรู้หล่นชีวิตคนหรือจะทนได้ สักวันหนึ่งต้องตายไปไม่มีใครค้ำโลกา วันนี้ทำดีเอาไว้วันต่อไปทำดีกว่า ความชั่วอย่าพบพาจะประสบผลตลอดไป ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ ความไม่เที่ยงแท้อนิจจตา ความเป็นสภาพที่ทนได้ยากทุกขตา การเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนบอกไม่ได้ใช้ไม่ฟัง เรียกว่าอนัตตา เป็นของคู่บ้านคู่เมืองมาโดยตลอดจนจวบเข้าปัจจุบันนี้ วันนี้ชี้ชัดให้เห็นว่าพระสงฆ์องค์ข้าสามเณรผู้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น
นะโม ตั สสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไปเรื่อยๆนะครับ สองแถวเลยครับผม
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
คณะสงฆ์เสร็จแล้วก็ญาติโยมต่อเนื่องเลยนะครับ
สัมมา สัมพุ
พุทธัสัสะนะโม
ทธ สสะนะโม
ตัสสะภะคะวะโต
ตัส สะภะคะวะโต
หลังจากพระสงฆ์ทั้งนั้นได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์แล้วนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่มาร่วม
อะระหะโต สัมมา สัมพุ ทธั
พิธีประชุมเพลิงของหลวงปู่มาติสโรในวันนี้นะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับ
สสะ กุศล ธัมมา
เพื่อน้อมอาลัยและส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่มาติสโร
กุศลธัมมา อัพยา กตาธัมมา
ในวาระสุดท้ายนะครับ ก็ขอให้เตรียมเลยนะครับ
ก ตเม
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ธัม กุศลายาส
นะครับ ขึ้นด้านหน้าลงด้านข้างทั้งสองด้านเลยนะครับ
มิงสมัยเย โล
คณะสงฆ์ที่ได้ใบปวารณาแล้วนะครับ
กุต รัง จา
รับ
นังภา
ใบปวารณาไปรับที่
เว ตินิยานิกังอปัจจยังคา
ใส่นะครับกองอำนวยการอยู่ตรงที่ บูชาผ้านะครับ
มิ
ผมไปรับตรงนั้นเลยนะครับทุกรูปนะครับ
ติ ติกตา
คณะสงฆ์ครับ
นังปหานายะปะทมายะภูมิยาปัตติยาวิเวเตวกาเม หิปะทมัง
ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านได้
จานังอุป
วางดอกไม้จันทร์ต่อจากคณะสงฆ์
สัมปาชวิหารติ
ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกขา
คณะสงฆ์ที่ได้ไปปวารณาแล้ว
ปฏิป ทางนันนา
นำใบปวารณา
ภิญญา
ไป
ทุกขา
ให้กรรมการอยู่ที่ใต้
ปฏิป
กองอำนวยการเลยนะครับกองอำนวยการเลยครับ
ทาง อิ ตาภิญญังทุกขา
จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ตรงนั้นนะครับ
ปฏิปทา คันนาภิญญังสุขา ปฏิปทางขิปา
อาจารย์ไม่ถนัดก็ให้ลูกศิษย์นะครับนำใบปวารณา
ภิ ญญัง ตัส มิงสมัยเย
อยู่ตรงเต็นท์คณะสงฆ์เลยนะครับอยู่ตรงเต็นท์
วาโส โห ติอวิ
ตรงเต็นท์ตรงนั้นเลย
เค โป โหติเมธัมมากุศลากตเม ธัมมากุศลายาสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิติติกตานังปหานะ
แม็กแม็ก
มายาภูมิยาปฏิยาวิทังอวิชา
พระยังไปบ่เบิดเนนบ่เบิดอยู่
รานังภูปสมา
รอก่อนรอพระก่อน
ทุติยังชา
รอพระเนนไปก่อนครับ
นังตติยังชานังจตุทังชานังปฐมา
ญาติโยมไม่ต้องรีบนะใจเย็นๆจ้า
ชา นังปัญจมังชานัง
ขึ้น
อุป
สองแถวออกซ้ายขวาเลยไม่ต้องย้อนกลับ
สัมปา จวิห รติ โยคา
ช้าๆจ้ะ
ปฏิป
ช้าๆ
ทา ทันนาภิญญังทุกขา ปฏิปทา
วาระสุดท้ายที่เราจะส่งหลวงปู่มาติสโร
อิปาภิญญา ทุกขา
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับคณะที่
ปฏิปทา ทันธาภิญญา
ได้รับใบ
สุ
แล้ว
ขา
นำไปบริวาร
ปฏิป ทาอิ
ไป
ปาภิ
คณะกรรมการที่
ญญังตัส
เป็น
มิงสม
หาธุระ
เยป
อยู่เลยนะครับ
ัสโส โหติอวิเคโป โหติเมธัมมากุศล
ย่างไหวบ่ยาย
ก ตเม
ขึ้น
ธัมมากุศล
ระวังระวัง
ยาสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิทิ
ขี้ทราย เอ๊ะ
ติคตานังปหานายปะธมายภูมิยา
ดูบรรยากาศครับบรรยากาศ
ลูกหลานหลวงพ่อ
ป ติยาวิ
มาติสโล
เท
ขอบคุณแขกอยู่
วกาเม
ประตูลงทุกข้าง
หิปะธรรม
ขอบคุณเจ้าค่ะขอบคุณครับ
ชานังอุปสัมปาชาวิหารติทุกขา ปฏิปทาทันธาภิญญังสุญญตังทุกขา ปฏิปทาขิปาภิญญาสุญญตังสุขา ปฏิปทาทันธาภิญญังสุญญตังสุขา ปฏิปทาขิปาภิญญา ยะตังตัสมิงสมเยภาโส โห
TikTok อะไรนะ TikTok
ติอวิเคโปโหติเม ธัมมากุศล กตเม
เก็บจักหน่อย
ธัมมากุศลายาสมิสมเยโล
เสื้อขาวก็มีเสื้อดำก็มีอ๋อตำรวจก็มาครับ
กุตระ ชา นังภาเว
ตาลังสีอสก็มาครับ
ตินิยานิกังอปัจจยคามิงทิติคตานังปะ นายปะทมายภูมิยาปติยาวิตังกวิจารานังอุปสมาตุติยังชานังตติยังชานังจ ตุทังชานังปะทะมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปาชาวิหารติทุกขา ปฏิปทังนันทาภิญญาสุ ทุกขา ปฏิปทังขิปาภิญญาสุญญตังสุขา ปฏิปทาทันธาภิญญาสุญญตังสุขา ปฏิปทาขิปาภิญญาสุญญตังตัสมิงสมัยเยปัสโสโห ติอวิเคโป โหติอิเมธัมมากุสลา